นี่
โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคนที่8น้องพอนะฮะ น้องพออายุเท่าไหร่
11ครับ
11มา3ลูกน้องพอครับในการ
มันแทบไม่เท่ากันเลยอ่ะ
3แล้วด้วย
เฮ้ย
2แล้วด้วยจะ13แล้ว
7มาดูการทำเนี่ย
จะแก่ด้วยแล้วด้วย
นี่เอาเฮ้ยตรงนี้
จะ
ไม่ใช่
แล้วด้วย
ครับน้องพอครับครั้งที่1
เอาลูกนี้ก่อนดีกว่า ค่อยๆไปก่อน ออกไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนน้องพอนี่ยังไม่ได้มาซ้อมกับครูใช่ไหม
มาซ้อม
มาซ้อมอยู่นะจับไม้ให้ถูกก่อน ยืนท่ายืนให้ถูกด้วยนะ
โห มันยืนไม่ได้อะ
มันยืนไม่ได้
มันยืนมันก็หนี
ตีตามถนัดก่อน
ตีตามถนัดไปก่อน
ครั้งที่3
ไม่เข้า
โอเคเอามาลูกที่2
สองลูกไม่เข้าโคตรฮา
ครั้งที่1ครับ ใจเย็นๆดิต่อครั้งที่2
อันนี้ไม่เกี่ยวโอ้ยไม่เล่นแล้วก็ไปให้
เห็นนะ
ที่สอง
ครั้งที่3ครั้งที่4โอเคได้1ลูกต่อไปมาดูลูกที่3ครับ
ขออีกทีได้แล้ว
นี่นะถ้ามาเรียนกับครูนะถ้าทางการตีถูกๆจะตีแม่นกว่านี้ ครั้งที่1ออก โอเคไปสนาม2สนาม2อีกลูกหนึ่งมีโอกาสลูกเดียว
ไม่ต้องเอานะ
ลูกเดียว
โอ้
โอกาสสุดท้ายครับสนาม2 5 ครั้ง 1
โอ้โหไม่ออก
นะครั้งที่2
โอ้หนักจริงไง
<laughs>
ไม้ไม่หนักเลย กำลังยกกล้ามได้
เฮ้
เอ้ยครั้งที่3ตีมาฝั่งนี้
ย ตีไปฝั่ง
ครั้งที่4ตีมาหน้าประตู
ตีมันอ่ะ
ครั้งที่5ยิงให้ได้ โอ้ยจบแค่สนาม2เป็นไงบ้างสนุกไหม
เนี่ยง่ายๆ
ฮะ
ถ้าอยู่ตรงนี้
มึนเลยใช่ไหม
ซ้อมมันจัดดี
ซ้อมมาจัดดี
ซ้อมมาจากดีไหนบอกว่า
ซ้อมมาจัดดีนะ เอาไหมโอเค
แต่ว่า ได้สองอันนั้น
น้องพอครับมาตายที่สนาม2ต่อไปครับ
ต่อไปชั้นสองเลย
อายุฟ้าอีกหนึ่งแกนอยู่
ต่อไปใครอ่ะ อ๋อ ยูฟ่า งั้นแสดงว่า พอเป็นคนที่7 8 9โอเค
อันนี้9ที่ไม่ถึงคนที่9
มา
เฮ้ยไม่ออก
เฮ้ยเข้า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 
อืม
เฮ้ย
เอ้ย
ซ้ำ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 
ซ้ำให้เข้าเลยลูกนี้ โอเค โอ้โห ก้อยเยี่ยมมากเลยทำหน้าที่เก็บลูกให้เพื่อนเนี่ย
ก็เจ็บอะแม่ตรงเครื่อง
โจ๊ะนี่แหละ
โอ้ เขาเข้าแน่แต่เราไม่เข้า
ครั้งที่สาม เอาลูกสามก่อนนะ สี่ยิงเลยสี่ยิงหรือวางแล้วแต่
เฮ้ย
ห้ายิงเข้าอยู่
เลย
ยิงได้ครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องบอก
ห้าโอเคลูกนี้ครั้งที่สาม
เฮ้ย
สี่
สี่ออก
มากับตัว
ห้า
ห้า หมดสิทธิ์โอเค
สองลูก
ได้โอกาสไปต่อสองลูกครับ
เกือบแล้วพี่มาเที่ยว
ครั้งที่หนึ่ง
เลยยังก็ได้สองลูก เอ้ยไปได้สาม
ลูกที่สองครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองลูกที่หนึ่งเลย ตีครั้งหนึ่ง
ที่อย่างดีสัตว์
นั่นแหละ ต่อไปครั้งที่สามเลยลูกนี้ ตีได้ไหม เล่นลูกข้างหน้าก่อนนะครั้งที่สอง
แล้วรออยู่ด้านหน้าอยู่
ครั้งที่สาม
ค่อยๆ
ครั้งที่สี่ โอเคได้หนึ่งลูกอันนี้ครั้งที่สาม ต่อไปครั้งที่สี่ เยี่ยม เอาละผ่านมาสองลูกครับ มาด่านสามแล้ว
ด่านสามมีใครรอดมา มาดูกันว่ายูฟ่าจะรอดไหมครับ เหลือสองลูก
หนึ่ง หนึ่งมาโอเค ครั้งที่สอง นี่ลูกนู้นครั้งที่สอง
ไอชีบอกว่าเป็นกำลังใจ
ได้อยู่ ครั้งที่สาม เล่นลูกนี้ก่อนก็ได้ครั้งที่สี่
อาย
โอ้ยแรงไปหน่อยครั้งที่ห้ายิงไม่ได้ละอันนี้ครั้งที่สาม
เอาลูกนั้นออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า โอเค ทะลุไปอีกหนึ่งด่านแล้ว
ไม่ได้แน่ขอยุคความได้
เอาละ ถ้าไม่มีใครมาถึงด่านนี้อีกนะ ยูฟ่าได้100 บาทนะสำหรับคนที่ทำได้ไกลที่สุดนะ
ใช่ ถ้าไม่ถึงด่านนู่นอ่ะ เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย เอาละครับ มาดูครับคนสุดท้าย คนสุดท้ายครับตัวเต็งครับตัวเต็งแมทธิวครับเมื่อวานนี้ซ้อมได้ไป10 เกตเนาะ เมื่อวานนี้ซ้อมลงทะเบียนได้10 เกตเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับน้องแมทธิว